ยิงมันยิงมัน โอเค โอ้แล้วเพิ่มปีศาจหนึ่งใบในมือคุณ ไฟบอล ฟ้า
แค่การพบกับมาดี
เริ่มเกมได้ ความรู้คือพลัง
ความรู้คือพลังนะแต่ความไม่รู้เนี่ยคือโคตรพลังเลยนะครับ <laughs> เพิ่มคนเลยครับพวกนี้ทุกคนเอากล่องมาหนึ่งเดียว ต้องเปิดกล่องไม่งั้นไม่ชนะอย่างนี้ป่ะเราไปรอเป็นรีไลท์ลีก2คุณต้องเปิดกล่องคุณถึงจะชนะต้องชนะได้หลังเปิดกล่องเท่านั้น ถ้าผมมีดันเยอะๆนะ เอา
เสร็จแล้ว
ต้องทำยังไงถึงจะรวยนะ ตึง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 ตาหน้าเราปิงดูมเหมือนเดิม ตาหน้าเราขึ้นปิงดูมเขาลงอะไรไม่รู้แต่ปิงดูม
คราวนี้ชนะแน่
ไม่รู้มึงลงอะไรกูปิงดูมกูดูมฟีดด้วยกูดูมฟีด
จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว
กูดูมฟีด ไม่รู้อะไรไม่รู้ทำอะไรดูมฟีด
เจ้าปรารถนาพลังใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย ขำตัวโยนครับผม
อย่างพวกเจ้าเหรอจะเข้าใจเวทมนต์
เฮ้ยไม่มี counterspell ทำไมเราไม่เล่นดอก5ก่อนน่ะทำไมเราไม่เล่น Power of Creation ก่อนน่ะ พวกคุณเกินไป คนนูบเท่านั้นนะครับที่เราจะเล่นใบนี้นะคนจริงอ่ะคนจริงเขาตีก่อนด้วย
พื้นทราย
จริงตีทีหลังก็ได้นะ ชอบตีก่อนชอบตีก่อน
แด่พื้นทราย
นี่ไง นี่ไงมีอาวุธให้ด้วย ไอ้สัส อะไรวะ โอ้ยขำ
เพื่ออาเซรอสเวลาด้วย
กูขำ
ตาเต็มมือข้าแล้ว
What the fuck
พร้อมดูโชว์หรือยัง
มันเอาว่างมันเอาว่างมันเอาว่าง อุ้ยมัน ambush เอาไปนั้น ambush เหรอ คุกเข่า skill Hearthstone Game of Skill
รุกข้าเจ้า
โอ้ย แกสุดท้ายแล้ว แกสุดท้ายแล้วนะเราไปแล้วนะขำไม่ไหวแล้ว
แคทการ์พบกับเอลิแกน
ตรงนี้แหละ ความรู้คือพลัง
แล้วแม่งเสือกสนุกไงแล้วแม่งโคตรสนุกไงเด็กเนี่ย โอ้ย โอ้ย ขำจะไม่จะขำยังไงแล้วเนี่ย
ผู้ไร้ดวง เห็นทุกสิ่ง
3 mana ได้4 damage ปะ
จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว
เฮ้ยหลังกาชามะนาวมาเล่นหลังกาชามะนาว เรียบร้อย โอ้โหแล้วมังกรเนี่ย แล้วมันได้มังกรเนอะ
ปลดปล่อยพลังเฟล
อุ้ยตาหน้ามันขับขานแน่นอนอ่ะอุ้ยโอ้ยงี้อ่อนอย่างนี้อ่อน
ทุกสิ่ง
เอ้ามีเรียวฟอร์สอีก เท่าไหร่ก็ถามใจเธอดู อัคคีวินาศเหรอ ได้ เฮ้ยฟีดก็มาฟีดก็มา โยนไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น5หมดถูกไหม
ข้าเห็นแต่ความอ่อนแอ
โอ้โหมันเอาว่ะอัมบ้าว่ะ ต้องขึ้นนี่ก่อนว่ะต้องขึ้นเฟรมสไตล์ไปก่อนเลยว่ะ
เราพร้อมร่วมสู้
เชือด <laughs> กูเชือด
พร้อมดูโชว์หรือยัง
มิติใหม่แห่งการเล่นฮาร์ทสโตน
เสร็จแล้ว
เอ้ยฟีดดูม บูลลี่มานาด้วย โอ้โห อ่ะโอเค โอเค โอเค ไอ้สัส ไป
เจ้าปรารถนาพลังใช่ไหม
เจ้าปรารถนาพลังใช่ไหม ทำไมฮาวะผมเป็นนักดูดวง ดาบข้าจะขับไม่ขับเลยว่ะ เชื่อไหมเธอหน้าเขา คอนซีดเลย
ปลดปล่อยพลังเฟล
รวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อดาลารัน เสร็จแล้ว
เย็นเจี๊ยบ
ข้าเห็นแต่ความอ่อนแอ
คือบอกเลยว่าเย็นจิ๊บ
เราพร้อมร่วมสู้
โอ้บิสซาจาก Dairy Queen ปะล่ะ เราควรจะทำร้ายเขาขนาดนั้นเลยไหม เราควรทำ ใช่ไหมกันไล่ห้า
สังเกตและวิเคราะห์
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ12 12 13เดี๋ยวนะตอนนั้นเรามี12ถูกป่ะ13 14 15 16 17โอเค ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองเตรียมทุนหนาวมาแล้วครับเขิน
ข้ายอมแพ้ แค่ตอนนี้
มีต้า โอ้ย
So we won't fall until gravity is gone. We've been on this road too long, so long. And I can't.